เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงมิ้นอีกแล้วในเกม Ragnarok Tactics 2 นั่นเองนะครับหายไปประมาณ 2 วันนะครับลุงไม่ได้ลงคลิปประมาณ 2 วันมัวแต่หาข้อมูลในส่วนของปีกอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับลุงก็ได้ข้อมูลในส่วนนั้นมาแล้วนะครับในเรื่องของปีกนั่นเองนะครับลุงก็เลยมาทำคลิปบอกท่านผู้ชมเนาะก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเพื่อที่หลายๆคนจะได้รู้เป็นแนวทางก่อนนะครับว่าปีกเนี่ยมันดียังไงแล้วมีคุณสมบัติมีความสามารถยังไงนะครับและวิธีการหาปีกแบบฟรีๆเนี่ยหาได้จากไหนบ้างนั่นเองนะครับคลิปนี้ลุงจะพามาดูกันเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับลุงขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe หรือว่า1การติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูระบบปีกกันดีกว่านะครับข้อแรกเลยการที่เราจะใส่ปีกได้ท่านผู้ชมเราจะต้องเล่นผ่าน dungeon นะครับไม่ใช่ dungeon สิ ด่านปกตินะครับเราต้องเล่นผ่านด่าน 18-5 นะครับถึงจะใส่ปีกได้เนาะถึงเรามีปีกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ถึงด่าน 18-5 เราก็จะยังใส่ไม่ได้นะครับเขาจะไม่เปิดฟังก์ชันตรงนั้นให้เรานะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องเล่นผ่านด่าน 18-5 ซะก่อนนะครับถึงจะใส่ปีกได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ปีกนะครับเราสามารถใส่ให้กับตัวละครหลักของเราได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ Blacksmith นะครับพ่อค้านั่นเองนะครับมาดูที่ช่อง costume นะท่านผู้ชมเราสามารถใส่ปีกได้จากตรงนี้นะครับเมื่อเราเล่นผ่านด่าน 18-5 แล้วนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของปีกเขาก็จะมีหลากหลายคุณสมบัตินะครับปีกก็จะแบ่งไว้พื้นฟ้าพื้นทองนะครับอันนี้พื้นส้มลุงไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นพื้นแดงเลยนะครับที่ลุงสังเกตและลุงเจอมานะครับลุงจะเจอปีกพื้นฟ้านะครับพื้นฟ้าก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น3อันนี้นะครับแล้วก็ปีกพื้นสีทองนะครับอยู่ในกล่องลุงยังไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับแล้วก็ปีกพื้นสีแดงนะครับมีอยู่ประมาณนี้ซึ่งคุณสมบัตินะครับเขาจะแตกต่างออกไปตามลำดับหรือว่าตามคลาสของเขานะครับก็ถ้าพื้นแดงเนี่ยก็จะมี status ที่ดีหน่อยนะครับก็จะบวกพลังโจมตี 20% นะครับบวกเลือด 5% นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับบวก 20% เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีกพื้นฟ้านะครับเขาจะบวกพลังโจมตีอยู่ที่ 7.5% นะครับการโจมตีเวทบวกอยู่ที่ 7.5% เหมือนกันนะครับแล้วก็ HP หรือว่าเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5% นะครับในการใส่เนาะเราสามารถกดสวมใส่ได้นะครับท่านผู้ชมปุ๊บเข้ามาเห็นไหมปีกพื้นฟ้านะครับรูปร่างลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะยังไม่อลังการงานสร้างสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวถัดไปนะครับเอาเป็นดูตัวหลักดีกว่าตัวหลักเนี่ยลุงใส่ปีกพื้นแดงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ปีกของบาโฟเมตนะครับมีหน้าบาโฟเมตอยู่ด้านหลังด้วยนะครับตาแดงมาเลยออร่าสีแดงเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปีกของบาโฟเมตก็จะมีความอลังการงานสร้างอยู่นะครับสวยเลยแหละเป็นปีกแห่งไฟนั่นเองนะครับในส่วนนี้ ดูเรื่องปีกไปแล้วนะท่านผู้ชมเราก็จะมาดูวิธีการหาปีกกันบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยลุงเจออยู่ 3 วิธีในการหาปีกนะท่านผู้ชมนะครับสำหรับสายฟรีนะครับอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมก็เมื่อเราเล่นผ่านด่าน 18-5 ไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม dungeon ตัวนี้นะครับ dungeon 100 ชั้นตัวนี้นะครับเขาจะเปิดตามขึ้นมาให้เราด้วยนะครับและที่ลุงได้ปีกมาจาก dungeon ตัวนี้นะครับลุงได้มาจากชั้น 25 นะครับแล้วก็ 45 แล้วก็ชั้น 50 นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยลุงอยู่ที่ชั้น 51 นะครับแต่ว่าคลิปที่ลุงอัดไปก่อนหน้านี้ตอนลง dungeon ตัวนี้แล้วได้ปีกมานะครับ2ปีกให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยพอดีไฟล์มันเสียนะครับลุงก็เลยลบทิ้งไม่ได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวลุงจะลองเล่นสดๆเลยดูซิว่าชั้นต่อไปเราจะได้ปีกหรือเปล่านะครับจนกว่าออกฮีโร่ของลุงเนี่ยจะพ่ายแพ้นั่นเองนะครับ ยังไม่ได้ปีกนะครับ ยังไม่ได้53อ่ะ ดูซิว่าออกฮีโร่ลุงจะไปไหวแค่ไหนนะครับ จะได้ปีกโชว์ท่านผู้ชมอีกสักชิ้นหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้ชั้นที่55แล้วนะปึ๊บได้ปีกป่ะไม่ได้นะครับ ปึ๊บ57อ๋อยังไม่ได้ปีก58นะครับ ยังไม่ได้59ล่ะ ดูซิว่าชั้นไหนเขาจะให้ปีกเราอีกท่านผู้ชมอ้าวลุงพ่ายแพ้แล้วเรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าลุงไม่ได้ปีกแล้วท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสรุปแล้ว dungeon ตัวนี้นะครับเรียกว่า dungeon 100ชั้นแล้วกันเนาะปีกที่ลุงได้มาลุงก็จะพามาดูนะครับปีกที่ลุงได้มาก็จะเป็นปีกสีฟ้าตัวนี้1อันนะครับ2อันนะครับแล้วก็จะเป็นปีกสีฟ้าที่ใส่ให้กับพ่อค้าของลุงอีก1ชิ้นนะครับ3ปีกพื้นฟ้าเนี่ยลุงได้มาจาก dungeon เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูวิธีต่อมานะครับวิธีที่2ว่าเราจะได้จากไหนนะครับกดมาตรงนี้เลยท่านผู้ชมกระดานกิจกรรมต่างๆนะครับอันนี้เขาจะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งปีกแดงของบาโฟเมตที่ลุงได้ไปเนี่ย จะเป็นกิจกรรมทางช่องนี้นะครับช่องรองสุดท้ายเนี่ย แต่ว่าเขาจะเป็นกิจกรรมก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมเขาจะมีกิจกรรมการสุ่มปีกนั่นเองนะครับสุ่มปีกมีโอกาสที่จะได้ปีกแล้วก็ได้ไอเทมอื่นๆนะครับลุงโชคดีที่ได้ปีกบาโฟเมตสีแดงเอาไปใส่นะครับเป็นพื้นแดงเนาะลุงโชคดีที่ได้ไปนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแทนกิจกรรมที่สามารถสุ่มปีกได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่2นะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยเข้าเนี่ยก็หวังว่าวิธีนี้นะครับจะเข้าให้กับเซิร์ฟไทยด้วยนะครับในการสุ่มแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแล้ววิธีที่3นะครับวิธีต่อมานะครับมาตรงนี้เลยจะเป็นร้านค้ากิจกรรมนะครับโดยที่เซิร์ฟไต้หวันณตอนนี้นะครับเขาจะใช้เหรียญ20 ปีนะครับในการซื้อซึ่ง กล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องสีแดงซึ่งจะมีปีกสีแดงอยู่นะครับแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับ จะเป็นกล่องพื้นสีทองนะครับก็จะมีปีกพื้นสีทองอยู่นั่นเองนะครับซึ่งลุงซื้อไปไว้แล้วนะครับเตรียมให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับก็จะมีเฉพาะ2กล่องนี้เท่านั้นนะครับพื้นแดงกับพื้นสีทองนะครับเขาจะจำกัดการซื้อกล่องพวกนี้อยู่ที่1กล่องเท่านั้นท่านผู้ชมโดยการใช้เหรียญ20 ปี10เหรียญนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเราได้มาฟรีๆเลยนะครับแล้วเหรียญที่เหลือนะครับลุงก็ซื้ออะไรเล่นของลุงไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องนะครับกล่องปีกที่จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับกล่องแรกจะเป็นกล่องพื้นสีแดงนะครับได้จากร้านค้าเมื่อสักครู่นี้ที่ลุงพาไปดูนั่นเองนะครับ ภายในกล่องนะครับเขาจะมีปีกอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนนี้นะครับนี่เห็นไหมมีอยู่ทั้งหมดกี่อันเนี่ย1 2 3 4นะครับ5ปีกนะครับแล้วจากที่ลุงแปลดูแล้วนะครับแต่ละปีกเนี่ยมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะครับบางปีกเนี่ยให้คุณสมบัติของทางสายป้องกันทางสายโจมตีนะครับหรือว่าต่อต้าน การโจมตีป้องกันการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าโจมตีกายภาพโจมตีเวทแบบนี้นะครับก็สรุปแล้วก็คือปีกพวกนี้ นอกจากลวดลายที่จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับมันยังมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราต้องเลือกให้ดีให้ตรงสายกับตัวละครที่เราจะใส่ให้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลุงจะแปลให้ดูแบบคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลุงแปลก่อนแป๊บหนึ่ง นี่แปลเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเขาบอกไว้คุณสมบัติไว้ว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าปีกนางฟ้าที่ผสมผสานวัตถุดิบชั้นสุดยอดนะครับอย่างลงตัวอันนี้มีอคติต่อเวทมนต์นะครับลุงคิดว่าอคติต่อเวทมนต์ก็คือการต่อต้านเวทมนต์นั่นเองนะครับหรือว่าต้านการโจมตีด้วยเวทนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ attribute คือทางกายภาพอันนี้ลุงไม่แน่ใจว่า attribute ในนี้คือหมายความว่ายังไงนะครับแต่เกี่ยวกับโจมตีกายภาพหรือว่าป้องกันกายภาพนั่นเองประมาณนี้เนาะถ้าลุงเข้าใจไม่ผิดนะครับแล้วก็อันนี้เขาบอกไว้ว่าจะมีอคติต่อการโจมตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับป้องกันการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเขาบอกไว้ว่า ขอบน้ำแข็งมีแนวโน้มที่จะโจมตีนะครับอันนี้น่าจะเป็นของสายโจมตีเนาะลุงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลุงลองจะเลือกไปให้ดู1ปีกนะครับท่านผู้ชมเลือกไป1ปีกซึ่งจะเป็นปีกนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวละครหลักของลุงที่ลุงเล่นอยู่เป็นพลีสนะครับถ้าอันนี้เขาเสริมการป้องกันเนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะครับขอเลือกไปเลยปุ๊บ นะครับ ส่วนกล่องสีทองก็จะเหมือนกันท่านผู้ชมเห็นไหมมีปีกให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับอันนี้ลุงก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละอันเนี่ยเขามาสามารถทำอะไรได้บ้างแต่คุณสมบัติจะคล้ายๆปีกสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับลุงก็จะเลือกปีกสีส้มอันนี้แล้วกันเนาะ ลองดูซิว่า เราจะใส่แล้วเนี่ยคอสตูมจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะครับอันนี้ลุงเปิดให้ดูแล้วนะประมาณนี้นะครับไปที่ตัวละครหลักนะครับไปที่ระบบปีกหรือว่าคอสตูมกันเลยนะครับ เราไปเปลี่ยนปีกกันดีกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมมีปีกให้เลือกนะครับเรามาใส่ปีกอันนี้ดูบ้างนะครับปึ๊บเฮ้ยเป็นไงล่ะอลังการงานสร้างใช่ไหมล่ะ นี่อันนี้ก็สวยอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอสตูมที่เพิ่มคุณสมบัติต่างๆให้เรานั่นเองนะครับเรามาใส่สีทองกันบ้างเอ้ยเป็นไงปีกไฟอย่างเท่แต่คุณสมบัติบวกอะไรไม่แน่ชัดเพราะว่าแปลงงๆ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามันสวยดีอ่ะมันเท่ดีท่านผู้ชมเรื่องปีกนะครับในส่วนนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงก็คงจะต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับระบบปีกนั่นเองนะครับ ซึ่งปีกแต่ละปีกเนี่ยก็จะบวก status ต่างกันไปเนาะซึ่งปีกสีทองเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะบวก status อยู่ที่พลังโจมตี 11%นะครับ พลังโจมตีเวท 11%นะครับ แล้วก็เลือด 4.6%ก็จะดีกว่าปีกสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีจริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นปีกสีแดงตัวนี้นะครับ นี่เป็นปีกตัวนี้เลย ซึ่งจะบวก พลังโจมตี 15%นะครับ เห็นไหมแล้วก็เลือด 5%นะครับ โจมตีเวทอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะมีปีกสีแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะบวกดีหน่อย เพราะว่าเป็นปีกของบาโฟนะครับ จะบวกพลังโจมตีเวทเนี่ย 20%เลยนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย 5%เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลุงค่อยเปลี่ยน ตอนนี้เท่ๆแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าลุงชอบปีกนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปหน้าลุงจะทำคลิปอะไรต่อไปจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้บ๊ายบายครับ